แม่ครับแม่ครับ นี่ผลการเรียนครับ
ว่าไงคะ โอเค เทอมที่แล้วได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะ ทำไมเทอมนี้ สามจุดเก้าห้า ทำไมทำได้แค่เนี้ยฉันอายคนไปไหนก็ไปเลยไปรับไม่ได้
<laughs> ผมขอโทษครับ ผมจะไม่อยู่กับแม่แล้ว
อ้าวแลนมาหาเรามีอะไรเหรอ
เราหนีออกจากบ้านมา
เฮ้ยไหนค่อยๆคุยกันไหนเล่ามาให้เราฟังดิว่าเกิดอะไรขึ้น
เราโชว์ผลการเรียนให้แม่เราดู แต่ว่าแม่เราไม่เข้าใจ เราว่าเราทำดีแล้วนะ
มันก็เรื่องปกติของผู้ใหญ่แหละเลน
แต่แม่ไม่เข้าใจเราเลย
เออ เออ นายดูไม่มีความสุขนะนายลองฉีดอันนี้ดูก่อนดิ
มันคืออะไรหรอ
นายลองฉีดดู
ได้
เป็นไงแลนมีความสุขไหม
มีมีขึ้นหน่อยแต่ว่า
เฮ้ยแลนเธอเป็นไรเหรอ
เราปวดท้องอ่ะ
มีอะไรอีกไหม
มีไอด้วย
โอ้งั้นเราลองไปหาหมอดูไหมอ่ะ
ได้ ไป
เฮ้ยแลนเธอไหวไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไปหาหมอก่อน หมอสวัสดีครับหนูพาเพื่อนหนูมาหาหมอ
สวัสดีครับ เชิญคนไข้กับญาตินั่งก่อนเลยครับ สวัสดีครับ เอ่อพอดีว่าคนไข้มีอาการอะไรบ้างไหมครับ
ผมมีไอปวดท้องแล้วก็ไม่ส
มีน้ำมูกหรือว่ามีผื่นอะไรขึ้นบ้างไหมครับ
มีครับ
อ่างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจเลือดหน่อยนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
จริงเหรอ
เธอ
ไม่ได้เหรอ
เธอทำให้ฉันติดโรค เอช ไอ วี
แสดงว่าฉันก็เป็นด้วยดิ
เพราะเธอเลยทำให้ฉันถึงติดโรค เอช ไอ วี แม่ครับ
เรนหายไปไหนมาแม่คิดถึงเรนมากเลย
ผมจะบอกข่าวร้ายครับ
มีอะไรลูก
ผมติดโรค เอช ไอ วี ครับ
โอ้ไม่เป็นไรนะเรนยังไงแม่ก็รักและดูแลเรนเสมอนะลูกนะ
การป้องกันโรคเอดส์และ เอช ไอ วี มีวิธีการอย่างไร วิธีการมีดังนี้ หนึ่ง สวมถุงยางอนามัยทุกครั้งก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ สอง หากมีแผลเปิดที่มีเลือดไหล ควรทำความสะอาดและปิดแผลให้สนิท สาม ไม่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หรือกระบอกฉีดยา สี่ ไม่ไม่เปลี่ยนคู่นอนบ่อย หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ
เรามาช่วยกันลดการติดเชื้อโรค เอช ไอ วี กันครับ ขอบคุณครับ
ครับ